สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้กะมาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวด่วนนะครับ เป็นข่าวของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับพี่น้องนะครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC แห่ส่งกำลังใจให้บอสบิ๊ก หลังเตรียมเข้าพบตำรวจ ล่าสุดบอสบิ๊กโพสต์แบบนี้ ป๊าด เกิดอีหยังขึ้นน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม กะสืบเนื่องมาจากประเด็นเดือดประเด็นร้อนนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เรื่องท้องนะครับของทางคุณแม่ต่อเต่านั่นแหละครับ นะครับ ที่มีดาราหลายๆ ท่านนะครับ แล้วก็คนที่มีชื่อเสียงหลายๆ คนนะครับพี่น้องที่ได้ไปไลฟ์สดนำเพิ่นนะครับ ก็ต้องเข้าไปให้ปากคำนะครับกับทางตำรวจนะครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับบอสบิ๊กก็ต้องเข้าไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กเพิ่นก็เคยไปไลฟ์สดคือกันนะครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับทางบอสบิ๊กได้ออกมาโพสต์เฟซนะครับ สดๆ ร้อนๆ เลยพี่น้องนะครับ 5 นาที 4-5 นาทีที่ผ่านมานี่นะครับ นะครับผม เพิ่นโพสต์แบบนี้นะครับ ผ่านเฟซของทางคุณธิติวุฒิวารุณนะครับ เพิ่นโพสต์ว่า ขอบคุณทุกความห่วงใย พรุ่งนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมเดินทางไปกรุงเทพ กองบังคับการปราบปราม เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ 100% ว่าซั่นครับพี่น้อง 10.00 เจอกันครับ ก็คือว่าง่ายๆ มื้ออื่นเช้าพี่น้องนะครับ 10 โมงเช้าเจอกันว่าซั่นครับ ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สิเดินทางไปพบตำรวจนะครับ ที่กองบังคับการปราบปรามว่าซั่นครับ เพื่อไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เราก็บ่ได้นิ่งดูดายนะครับ เราต้องไปพบไปให้ปากคำนะครับ บัดที่นี่หลังจากนั้นนะครับ หลังจาก FC เห็นก็คือเข้ามาให้กำลังใจนะครับพี่น้องเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นะครับผม น้องสแตมนะครับก็เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ก็มาคอมเมนต์ว่า ส่งกำลังใจค่ะนะครับ FC ท่านต่อนี้นะครับ ขอครับ FC อีกท่านต่อมานะครับ ก็บอกว่าส่งกำลังใจให้ค่ะนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ส่งกำลังใจให้บอสค่ะนะครับ ส่วนมากนะครับพี่น้องคอมเมนต์กลับไปในทิศทางเดียวกันนั่นแหละครับ ก็คือเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจให้บอสบิ๊กนะครับ นะครับผม หลายๆ ท่านก็บอกว่าเฮ็ดถูกต้องแล้วนะครับ เฮาเข้าไปแสดงความบริสุทธิ์ใจถูกต้องที่สุดแล้วนะครับผมพี่น้องนะครับ นอกเหนืออื่นใดเด้อครับผมนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้บอสบิ๊กนะครับ มี FC หลายๆ ท่านก็บอกอยู่ครับผมนะครับว่าคนดีตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้อยู่แล้วนะครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้บอสบิ๊กนะครับ ให้ผ่านพ้นเรื่องนี้ไปนะครับผม ที่แน่ๆ พรุ่งนี้ก็จะเข้าไปให้ปากคำเพื่อไปแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับ บอสบิ๊กได้ออกมาโพสต์ล่าสุดนะครับ ผมก็เลยฟ้าวเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับ พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆ ไปครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ